สมมติว่าผมทำงานคนเดียวด้วยรีโมทสองตัวนี้ รีโมทสายลืมไปได้เลยอ่าทีนี้ผมจะปลดเกียร์ฟรี เสียงฟรีแล้วนะครับ แล้วอันนี้ไฟติดแล้ว นะทีนี้ผมให้อีกคนหนึ่งดึงนะครับดึงด้วยอะไรด้วยรีโมทตรงนี้เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยฟรีแล้ว
Three, two, one.
ท่านผู้ชมครับ มีวินรุ่น พิเศษขึ้นมาให้กับลูกค้าเพื่อให้ตรงความต้องการการใช้งาน ของวินนะครับลูกค้าจะนำไปดึงไม้ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่ที่สำคัญคือทำงานแค่คนเดียว เมื่อทำงานแค่คนเดียวก็ต้องใช้เครื่องมือมาช่วยนะครับ หมายถึงว่าเราเราดึงไม้ปั๊บเนี่ย ทั้งระบบ ต้องไร้สายหมดเลยครับแม้กระทั่ง รีโมทปลดเกียร์ฟรีวิน คือกดวินเข้าออกด้วยรีโมทเนี่ยนะครับ เข้าออกอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติพวกเราชินกันอยู่แล้วนะครับ แต่มันในรอบนี้ แม้แต่เกียร์ของวินเพื่ออของตัววินเนี่ย ต้องใช้รีโมทด้วยมันก็เลยมีรีโมทสองตัว ไอ้เจ้ารุ่นที่ผมพูดถึงก็คือ Hi-Winch X หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่ เก้า ตันก็คือตัวนี้ครับ นี่คือ Hi-Winch X หนึ่งหมื่นแปดพัน นะเก้าตันนะครับที่ไฟสิบสองโวลต์ แล้วก็เป็นวินที่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าเทียบดูในกล้องอาจจะดูไม่ออกนะครับ ถ้าลูกค้านำไปใส่สลิงที่เก้ามิลนะครับ จะใส่ได้ประมาณเอ่อประมาณสักห้าสิบเมตรถึงห้าสิบห้าเมตรเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้น ลูกค้าที่ไปดึงไม้เนี่ยจะชอบลักษณะอย่างนี้นะครับคือดึงได้ไกลๆนะครับ และระบบลมที่เกียร์นี่คือระบบลมที่เกียร์ ที่ลูกค้าต้องการที่จะไม่ต้องการเดินมาโยกที่ตัวรถหรือที่ตัวเกียร์นะครับเนี่ยสองอย่างคือจุดเด่นเพราะฉะนั้นเมื่อมีระบบลมมันก็ต้องมีปั๊มลมเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือตัวนี้ นี่คือปั๊มลมของ Hi-Winch นะครับ ส่วนตัวนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดปั๊มลมนะครับแล้วก็ตัวนี้ อ่าอันนี้ยิง manual ตัวนี้สวิตช์อะไรเอ่ยยิงได้สองอย่าง manual นะก็คือใช้ได้ทั้งสายแล้วก็ไร้สายอ่าเผื่อรีโมทไร้สายมีปัญหาเราก็ยังรีโมทสายให้เลือกนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับรีโมทสายให้มันหนึ่งตัวแล้วก็มีรีโมทไร้สายเก็บเข้าออกของตัววินให้มาด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดเลยครับครบเซตเลยครับนะ โอเคทีนี้มาดูวิธีการใช้กันนะครับว่า ไอ้เจ้า เอ็กซ์ หมื่นแปด ตัวเนี้ยนะฮะ ใช้งานยังไง เอาระบบ ฟรีเกียร์ก่อนนะแน่นอนเราก็ต้องเปิดสวิตช์ปั๊มลมก่อน ปุ๊บก็จะเห็นว่าไฟติดนะแต่ปั๊มลมไม่ทำงานเพราะว่าถังลมตัวนี้มันยังเต็มอยู่นะแล้วก็ ยิง ยิงถือนี่คือเปิดเกียร์ฟรีนะครับ นั่นลมจ่ายเข้าไปแล้วนะก็มันก็จะฟรีคราวนี้เรามาลองดึงดูว่าฟรีไหม เนี่ยมันก็จะฟรีแล้วนะครับนี่ฟรีมาแล้วนะโอเคเรียบร้อยนะนี่ฟรี คราวนี้ เอ่ออันนี้คือระบบสายนะครับซึ่งปกติเราจะต้องไปเกาะที่คอนโซลนะครับเราไม่เอาปิด นะเราปิด ปิดก็คือล็อกนะครับ เรามาดูปลดเกียร์ด้วยไร้สายกันนะ ตอนนี้อ่าลองดึงดูตอนนี้ล็อกไปแล้วเพราะปิดนี่คือล็อกนะครับมันจะไม่ไปแล้วนะติดแล้วนะครับอ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ ผมปิดสวิตช์ ตัวนี้ คือมีสองตัวเนี่ยรีโมไอตัวสวิตช์ ยิงล็อกเกียร์กับรีโมทสองตัวนี้มีข้อดีคือถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานเราก็ยังมีสำรองนะครับ คราวนี้ เราลองฟรีด้วยรีโมทไร้สายตัวนี้ นะเราก็เปิดสวิตช์ ปึ๊บ กดปึ๊บนี่เรียบร้อย คราวนี้ลองฟรีดูฟรีแล้วนี่เป็นไงท่านผู้ชม อ่าเรียบร้อยคราวนี้เราลองล็อกนะ นี่เป็นไงล็อกเรียบร้อยดึงไม่ไปแล้ว นะอ่ะฟรีจริงนะดูดีๆนะ เรากด ฟรี ลมจะทำงานอ้าวดึง อ่านี่ล็อกเลย เป็นไงสุดยอดไหมครับแค่นี้เองอ่าโอเคกล้องมาใกล้ๆ เราล็อกเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเก็บรีโมทนะเก็บสลิงที่ครับทีนี้ แน่นอนนะก็ต้องกด power ตัวนี้ตัวนี้ไฟมันไม่แดงนะครับเรากด power ค้างไว้นะครับ กดตรงนี้กดตรงกลางค้างไว้นะครับจนกว่าไฟจะติดนะฮะอ่าโอเคไฟติดแล้วปุ่มนี้คือเก็บสลิงปุ่มนี้คือคลายสลิงนะเราจะเก็บสลิงนะครับ นี่นี่คือตัววิน วิน วินกำลังมันจะไม่เร็วนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า
Oh yeah.
มันเรื่องของอัตราทดเกียร์เพื่อเน้นในการแรงดึงนะครับทีนี้กด คลายออกนะครับ นี่ เรียบร้อยนะรอให้วินนิ่งก่อนนะครับแล้วค่อยกดอีกทางนะครับเพราะว่าทุ่นมันใหญ่นะครับมอเตอร์ทุ่นใหญ่ๆเกียร์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่ากดสวนโดยเด็ดขาดนะครับนะมีโอกาสที่แกนเพลาจะขาดแกนเพลาจะถูกนะครับเรา save ไว้ให้แกนเพลาขาดแทนนะครับถ้าเราแข็งตรงนั้นเดี๋ยวมันไปกินอย่างอื่นต่อนะครับนะทีนี้เดี๋ยวมาดูรีโมทสายครับ
Oh yeah.
รีโมทสาย ลืมบอกไปว่าถ้าเราใช้ไร้สายตรงนี้ต้องล็อกไว้นะครับอาจจะมัดไว้กับสายไฟเนี่ยนะครับ อย่าให้แกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายไฟขัดในตรงนี้เป็นตัวแถมนะครับ โอเคเราลงมาใช้รีโมทสายนะครับ นะ รีโมทสายเราก็เสียบเข้าไป มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับอย่าใส่ผิดนะครับถ้าผมไม่มองก็ผมหมุนหมุนหมุนหาเอา จนกว่าจะเจอครับหรือถ้าตาดีก็ อ่าใส่ได้เลย อย่าใช้กำลังกำลังนะครับนะแล้วเราก็ผูกตรงนี้กับแป๊บ การเราเย่อสายไฟขัดในสังเกตผมไม่ล็อกตรงนี้นะครับ เพราะว่าเกิดเราเย่อมันจะได้หลุดนะถ้าไม่หลุดแล้วสายไฟขัดในนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูมาดูสลิงนะครับ เรามาดูสลิงกดรีโมทเข้าคือ in ก็คือการเก็บ อ่าสลิงนะครับ อ่า อ่าให้นิ่งให้นิ่งแล้วก็กดออกนะครับ อ่าอันนี้ เดี๋ยวผมจะคือเกียร์ฟรีเนี่ยนะครับคือทำงานคนเดียวเนี่ยมันจะเหนื่อยเดี๋ยวผมจะลองฟรีใหม่นะครับ นะเดี๋ยวผมจะฟรีใหม่ ฟรีเกียร์นะครับ อ่านะกดฟรีนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าจะให้อ่าลองดึงดู นะดึงดูมันก็นะก็คนเดียวแรกๆก็โอเคเอาพอก่อน มันมีวิธีครับถ้าจะให้ดึงง่ายๆขึ้นนะครับ อ่าให้ดึงง่ายขึ้นท่านผู้ชมกด ฟรีนี่เรียบร้อยแล้วนะไม่ไม่จับนะ อ่าเดี๋ยวทางโน้นมีคนดึงสลิงอยู่นะครับ กดตัวนี้ช่วยด้วยนะตัวนี้ฟรีอยู่นะครับ เอาเสียบรีโมทสายอยู่ผิดฮะผิดฮะเป็นใช้รีโมทสายอยู่อาทิตย์เรื่องดึงดูดึงอ่ะดึงตอนนี้ผมไม่กดช่วย นะแต่ถ้าเรากดคลายช่วยเนี่ยมันจะเบา นะมันจะเบาขึ้น คืออันนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพเอาพอก่อนพอก่อน
Oh yeah.
เอารีโมทไร้สายดีกว่า อ่าสมมติว่าทำงานคนเดียวนะครับ สมมติว่าทำงานคนเดียวนะครับใช้รีโมทตัวนี้ อ่าดับไปแล้วนะเปิดใหม่นะครับ เวลาใช้งานมันต้องใช้รีโมทสองตัวคู่เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่หยุดก่อนหยุดกล้องก่อน สมมติว่าผมทำงานคนเดียวด้วยรีโมทสองตัวนี้ รีโมทสายลืมไปได้เลยอ่าทีนี้ผมจะปลดเกียร์ฟรี เสียงฟรีแล้วนะครับ แล้วอันนี้ไฟติดแล้ว
Oh yeah.
นะทีนี้ผมให้อีกคนหนึ่งดึงนะครับดึงด้วยอะไรด้วยรีโมทตรงนี้เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยฟรีแล้วเราก็กดคลายช่วย นี่ เห็นไหม นะแต่ตอนนี้นี่คือเกียร์ฟรีแล้วเราก็ล็อกนะล็อก อ่าพอละ อ่าล็อกนะล็อกเรียบร้อย เก็บ แค่นี้เอง สำคัญก็คืออย่าลืมรีโมทอย่าสับสนรีโมทผมแยกให้สองชุดอยู่แล้วนะครับสีฟ้านี่ของเกียร์นะสีฟ้านี้อันนี้ของตัววินเก็บสลิงแค่นี้เองครับท่านผู้ชมครับ รีโมทไร้สายตัวนี้นะครับมันมีเพิ่มเติมอีกหน่อยก็คือ อ่าชุดเนี้ย ของปั๊มลมชุดนี้นะครับ ถ้าไม่เปิดปั๊มลมไอ้ตัวนี้มันจะ ไม่จ่ายไฟเข้าระบบนะครับรวมทั้งไอ้ตัวรับด้วยนะครับยกเว้นเจ้าตัวนี้ ประเด็นคือตัวนี้ถ้าลืมปิดเนี่ยมัน มันจะต้องห้ามลืมนะตัวนี้ห้ามลืมเนี่ยไม่งั้นแบตเตอรี่หมดนะครับแต่ตัวรับไม่มีปัญหาครับปิดปั๊มลมทุกอย่างก็จะ ไม่ทำงานตัดไฟทิ้งทั้งหมด
มีไฟโชว์อยู่
อ่า นะถ้าเปิดมันก็จะมีไฟโชว์ตรงนี้ นะคือห้ามลืมเด็ดขาดนะครับไม่งั้นแบตเตอรี่หมดนะครับถ้าหมดก็ไปตามร้านไอ้นาฬิกาครับมีครับแบตเตอรี่ตรงแบบนี้
Oh yeah.
คราวนี้มีอีกจุดหนึ่งครับที่ ที่ผมกำลังแก้ปัญหาให้ลูกค้าก็คือเรื่องของถาดวินนะ ถาดวินตัวนี้เนี่ยนะครับเราออกแบบให้ กับลูกค้าที่ เอ่อไม่อยากจะเสียเวลามานั่งพับนะไม่อยากจะเสียเวลามานั่งพับเราก็เลยสร้างถาดสำเร็จรูปไปให้นะยาวไปถึงตัววินเนี่ย ด้านนู้นเลยฮะนะ เราก็ ออกแบบให้ใส่วินใหญ่ได้จนถึงรุ่น เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็รุ่นเล็กก็สามารถใส่ได้แต่เราจะไม่มีขาให้ ด้านล่างเนี่ยไม่มีขาให้นะไม่มีขาให้ลูกค้าเพียงแต่ นำถาดตัวเนี้ย ไปสร้างขายึดกับตัวนี้ได้เลยนะไปสร้างขายึดตัวนี้ได้เลย ไปยึดกับหัวคัสซีหรือไปยึดบนกระบะหลังกระบะอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะทุ่นเวลาไปได้เยอะนะครับ ทุ่นเวลาไปได้เยอะ ถาดชุดนี้เนี่ยเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ไปสร้างขายเองเบาไปเยอะ งานทั้งหมดนี้เป็นงานเลเซอร์นะ เพราะนั้นมันจะคมมาก นะ มันจะคมมากไม่มีปัญหาครับ test มาแล้วทั้งวินใหญ่ในวินดึงขนาด ยี่สิบ ตันก็ไม่เคยบิดไม่เคยเบี้ยวนะ เพราะเราออกแบบมาสำหรับหลักการของการยึดกันเองให้แข็งแรงนะครับ ก็อันนี้คือก็เรื่องของถาดนำไป ซื้อไปติดตั้งเองได้เลยครับ